สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวการเดินทางด้วยรถไฟ ETS มาเลเซีย จากปีนังไปกัวลาลัมเปอร์กัน เราจองตั๋วจากเว็บไซต์ KTM โดยตรง ลิงก์ก็คือ online.ktmb.com.my ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบในรูปครับ เมื่อเราจองตั๋วเสร็จแล้ว ตั๋วจะถูกส่งมาเป็น PDF เข้าอีเมลเรา ซึ่งหน้าตาตอนปริ้นออกมาจะเป็นแบบนี้ หรือใครจะโชว์ตั๋วจากโทรศัพท์ก็ได้นะ นำตั๋วมาสแกนที่เครื่องเพื่อเข้าประตูครับ จากปีนังเราขึ้นรถไฟสถานีชื่อ Butterworth และไปกัวลาลัมเปอร์ ลงสถานี KL Sentral เพราะว่าต่อรถสาธารณะอื่นได้เยอะ ทริปนี้เราจองตู้ C แบบนั่งหันหน้าไปกับขบวนรถนะครับ ตู้โดยสารเราจัดเบาะที่นั่งเป็น 2-2 เอนได้ มีชั้นวางสัมภาระเหนือศีรษะ เบาะค่อนข้างนั่งสบายประมาณนึง เลกรูมค่อนข้างกว้าง มีที่พักเท้า และก็มีถาดสำหรับรับทานอาหารวางแก้วน้ำ รถออกจาก Butterworth ตรงเวลาครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องน้ำกัน ห้องน้ำบนขบวนรถมี 2 ห้อง ห้องเล็กกับห้องใหญ่ โดยห้องใหญ่จะรองรับผู้ใช้วีลแชร์ด้วยครับ ซึ่งเราได้รีวิวห้องนี้ เข้ามาก็พบว่าสะอาดพอประมาณนะ เพราะว่ามีคนเข้าก่อนเราหลายคนแล้ว ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่ห้องน้ำมีนะ บรรยากาศในตู้โดยสารขณะเดินทาง feel ค่อนข้างโอเคเลย ใกล้เวลามื้อเย็นแล้ว เราก็ไปโซนขายอาหารกันครับ ที่นี่จะมีอาหารอุ่นร้อนหลายเมนูกับเครื่องดื่มบริการ มีโต๊ะเล็กๆ ไว้นั่งทานตรงนี้ชมวิวไปก็ได้ หรือกลับไปที่นั่งก็ได้ ดูทรงแล้วเรากลับไปที่นั่งดีกว่า แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องขยะนะครับ เราทานเสร็จจะมีพนักงานเดินถือถุงมาให้เราทิ้งขยะ วันนี้เราสั่งกระเพราไก่ไข่เจียว เพราะคิดว่าคงถูกจริตเราที่สุด กระเพราใส่กล่องแยกมาอีกทีไม่ได้ราดมา รสชาติโดยรวมอร่อยนะ เหมือนกะเพรากล่องในร้านสะดวกซื้อบ้านเรา นั่งทานอาหารไปเพลินๆ นั่งย่อยไปสักพัก รถก็เข้าสู่กัวลาลัมเปอร์แล้วครับ ที่เห็นตรงหน้าคือสถานีกัวลาลัมเปอร์ แต่เรายังไม่ลงนะ เราจะไปลง KL Sentral เพราะต่อรถไปที่อื่นสะดวกกว่า ถึง KL Sentral แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ